มี เบิ่งดีๆ เออ เอากวาดดีๆ แล้วก็หว่านงุม เดี๋ยวเขาจะดึงน้ำใส่ข้าวกันแล้ว เตรียมลงกุดกงกุดจานเด้อ ภายในอาทิตย์นี้แหละ เขาสิสูบน้ำใส่ข้าวกัน เซียนมิ้วอยู่ ม.1 ตอนนี้ ติดศูนย์จักโต ฮะ ติดศูนย์จักโตปะ บ่ติดอีก ติดล้อปะ แม่นบ่ ได้เกียรติที่จักโต ฮะ ได้เกียรติที่จักโต มิ้วอะ เออ มา ไปเรียนเทคนิคชัยภูมิไป มิ้ว ช่างยนต์เด้อ จบ ม.3 เออ เอาเนี่ย เดี๋ยวมาแต่งรถซิ่ง เปิดอู่เลย เออ เนี่ย อาชีพอิสระ เออ เอาออก <laughs> มี หาเบิ่งดีๆ แห้งมื้อเช้าเนี่ย นั่นๆๆๆ ว่าแล้ว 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 มิ้ว เห็นปะ ร้านมันหาปลาบ่ทั่ว แม่นปะ ฮะ เนี่ย เนี่ย โอ้ย บอกให้สาเนี่ยตั้งหา โอ้ย ท่านบอกท่าน เนี่ย อยู่ข้างล่างก็ที่มีหลายตัวอยู่ มิ้ว มันหาบ่ค่อยละเอียดนะ ร้านน่ะ เอา
ข้างล่างเลย
หลุมแล้ว หลุมข้างล่างเนี่ย
เนี่ย
ครับ หลุมท่อ เอา แหจักศอกนี่ โอ้ เล่น 10 ศอกเลยเหรอ โอ้ สานเองเลย ผู้ใดสานให้ แหเก่าตะโอดบ่ โอ้ย พูดดิ พูดดิ มี เอา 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 เอาแม่ โอ้ อุปกรณ์ใส่ปลามีบ่ มี โอเค ไป โอ้ มิ้วแม่น เอาพี่น้อง เอามาลุ้น ลุ้นกับเซียนมิ้ว โอ้ แห 10 ศอกครับเนี่ย ตาจักเซนมิ้ว 2 เซนครึ่งนะ เอา ตานิ้วหนึ่งวะ แหห่าง แหห่าง เอาละ เอา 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 เอ้ย เอ้ย โอ้ หว่านแหแตกใช่ไหม ฮะ เออ หว่านแหแตกอยู่ แต่ โอ้ เอาแล้ว ปลาค่อ ปลาค่อ มิ้ว พูด โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว เอา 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 โอ้ย ได้ปิ้งอยู่เนี่ย เอาไปให้ยายวันปิ้งเด้อมื้อแลง แล้วแลงอยู่ดอกมิ้ว เอาเนี่ย เอา โอ้ พุ้นน่ะ เอาแล้ว โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ มิ้ว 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 โอ้ ลันหาปลาบ่เป็นอีหลีอะ พุ้นน่ะ ปลาหยังคือมิ้ว ปลาขาวอ่ะ เอาดี เอาดีเด้อ โอ้ เซียนมิ้ว ปัจจุบันอยู่ที่โรงเรียนมัธยม ม.1 นะ โรงเรียนบ้านโคกติ หรือเอิ้นเป็นชื่อเป็นทางการว่าบ้านหันวิทยาติ มิ้ว บ้านหันวิทยา มีนักเรียนจักคนซุมื้อเนี่ย โอ้ย บ่รู้ติวะเนี่ย เว้ย ถึง 1,000 คนบ่เนี่ย ม.1 มีจักคน ม.1 อ่ะ รู้บ่ มีจักห้อง อ่ะ ไป ดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆ โอ้ ต้องไล่ตีนแหลงดีๆ เออ ลง ลงน่ะ ลงน่ะ เออ ให้ปลามันไล่ตีนแหลงครับ บ่ไปไสมิ้วเอ้ย คันว่านกวมเสีย เอาไล่ตีนแหลง ลูกแหมันจะเป็นเหล็กสานถ่วงไว้เด้อครับนี่ฮะ เนี่ย โอ้ มิ้ว มิ้ว นี่ให้ยายวันปิ้งแท้มื้อแลงนี่มิ้วเอ้ย โอ้ เดี๋ยวก็ไปนอนเล่นเกมอยู่บ้านเว้ยนี่ มาหาปลา แม่นบ่ เนี่ย เห็นได้ที่เนี่ย ติ นั่งรอติ ให้ปลามันขึ้นติ ติ สังเกตดู ปลาหยัง ปลาขาวบ่เนี่ย ครับ ครับ เออ ปลามันอยู่หลุมนี่ยังว่าเนี่ย ยังว่า โอ้ เอา ดูดิ ไล่ดูดิ เออ นั่นน่ะ แน่นอนเว้ย เซียนมิ้ว นักล่ามัจฉา เจ้ โอ้ ใช่ไหม โอ้ สิได้ปิ้งอีหลีอะมิ้ว สิได้ปิ้งอีหลีอะ เอา วางดีๆ เด้อ วางงูเด้อ เออ เออ นั่นๆๆ ไป ไป ว่าหันปลาค่อเด้อ หันออกมามิ้ว นั่นๆ เออ หา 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 มัน ปาติโท เอาแล้วพี่น้อง ว่าแล้ว ว่าแล้ว มิ้ว โอ้ย หลายๆ ตัวแบ่ง ย้ายไปปิ้งตัวเด้อ เอามา มา ปาติโท เซียนมิ้วครับ หนึ่งแต้มแล้ว ปลาค่อใหญ่ จักขีดมิ้วเนี่ย โลหนึ่งได้ปะ โอ้ แน่นอนแท้ว่า ว่าแล้วมันต้องมี ฮะ 1 โลป่ะมิ้ว โอ้ ปาติโท ได้อีหลีอะ เอาเบิ่งมา เบิ่งดู อยู่ในซอก เออ อยู่ในซอกนั่นล่ะ โอ้ มิ้วได้อีหลี มิ้วอะ สมพอมันบ่ลงไป มิ้ว โอ้ เออ นั่นน่ะ อยู่หั่นน่ะ เบิ่งดู โอ้ มันบ่ลงไปอีหลี มันขึ้นโคกไหม ลี้อยู่เทิงโคก โอ้ หนึ่งแต้ม มิ้ว ติ โอ้ มิ้วมันนอนขลืออยู่ดิ มิ้วนอนหมกอยู่เด้อติ โอ้ ลี้อยู่อะ ไปไสลูกพี่ ครับ ครับ ไอ้มิ้ว มิ้ว เซียนมิ้ว ไอ้ปลาเมา ปลาเมา โอ้ มิ้ว เมาอีกจักโตเนี่ยเอาไป ให้ยายเพิ่นไปแกงจักโตเนี่ยไหม อีกตัวหนึ่งเด้อ เออ หาขอบเด้อ หว่านแซ่ติมิ้ว หว่านแซ่เด้อติ ติ โอ้ หนึ่งแต้มนะปลาค่อครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่แปด โอ้ มีมิ้ว เอ๊ะ ปลาหยัง ปลาขาววะเฮ้ย เอ๊ะ ว่าอยู่มันต้องมีปลาค่อมิ้ว มัน ตอนดอกมันเงียบๆแท้ โอ้ มันลี้อยู่ เซียนมิ้วนะครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มครับนี่ 8 ขีดบ่ขาดดอกมิ้วหั่น มิ้ว 8 ขีดอะ แม่นบ่ โอ้ 8 ขีด 8 ขีด ปลาผู้หรือปลาแม่วะนี่ ตัวสั้นหรือตัวยาวหั่นน่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวแม่มันที่ตัวสั้น ตัวผู้มันที่ยาว เอาหาดู เออ เนี่ย อยู่หม่องท่อมิ้ว ครับ เอาตัว ท่านนายก สิไปไสน่ะ ไปไส เอาแม่ มันได้ปลาค่อไปแล้วเนี่ย โลนึงเนี่ย เอา เนี่ย ได้ปลาค่อโลนึงเนี่ย เอา มิ้วมา บักลัน
ยกมึงรู้ปลาค่อโลนึงอะ
บักลันหาแล้ว มันหามาบ่พอ อยู่ในซอกไม้พุ้นน่ะ เอาโลนึงนั่นน่ะ เอา 8 ขีดบ่ขาดดอก เอา
ใส่เบิ่งเข้า
เอา
โอ้ย
ถามเราบ้างแม่นี่ เราตอนที่ฝนตกๆเนี่ย เราได้ปลาค่ออยู่ไสอยู่นะ ลุงตาเนี่ย เกือบ 2 โลแม่นบ่ น้ำหมองอ่ะ ครับ
มาแต่เท่าขยันเลย
เพิ่งมาว่าหั่นน่ะ บักลันหา บักโดนบ่ได้เลยเนี่ย ปลาค่อมันไปหายแป๊บเดียว เอิ้น ฮะ มีหาบางรถน่ะ อยู่ในลุงน่ะ มันบ่แห้ง มันอยู่ ปลาอยู่ลุงนั่นแหละครับ ครับ ผมหาเป็นนะผมนะ เออ นั่นล่ะ มีมิ้ว อยู่ในซอกกันเด้อ ไป มาให้เจ้าของนาจักตัวเด้อ เอา บ่มีติ หาเบิ่งดีๆ หลุมนั่นน่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว เอา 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 ไปนะ มองลงหาบ่หอยไปแกงวะ มี ทงเถิงก็มีหอยอันเชอรี่ หอยเชอรี่ไปลาบไป หอยเชอรี่ไปลาบ มันนอนจังได๋เมื่อคืนเนี่ย เจ้าอะ เฝ้าข้าวปลูกติ อ๋อ บ้านยังที่นี่ บ้านยัง มื้ออื่นติครับ อ๋อ ครับ ครับ เอาแล้ว ไป ไป เร็ว เร็ว เอาปลาค่อจากตัวให้เจ้าของนาจากตัวเนี่ยไป ครับ เนี่ย เอาโลด บ่ต้องแซ่ดอก ไป ไป ฮือเลย
ปลายังปลาขาวติงุ้ม
ปลาขาว ปลาขาว ปกติปลาค่อผมจะได้อยู่หลุม อยู่หลุมเนี่ย
โอ้ แม่น แม่น แม่น
ทุกปี มิ้ว ปลาค่อใหญ่มันต้องมีอยู่หลุมนี่ ทุกปี
มันลม มันลม
ครับ อยู่เนี่ย น้ำมองผมได้ทุกปีเลย แต่ผมหาบ่ค่อยเป็น ผมก็ต้องนี่แหละให้ทีมงานลง ครับ
ผู้ใดมาหาก็เพิ่นลันไป
ไอ้ลันพลอย ไอ้มิ้วนี่แหละครับ พ่อน้องมิ้วนี่แหละ
โอ้เนี่ย
เดี๋ยวหาปลาบ่เก่งบ่สู้ลูกอ่ะ
ได้ไปจริงเลย
บ่ได้ปลา <laughs> ปานใดเลย เอาไปปล่อยยามมีสี่ห้าตัวน่ะ โอ้ย หนัก เออ เนี่ยต้องให้ลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนเสียรัน
หากินเก่งเนาะ
ครับ น้องมิ้วอยู่ ม.1
หากินเก่งเนาะ
ครับ เก่งตัวเนี่ย เอาเป็นลูกเขยวะ
ปลาที่เท่าเด่น
เอาแม่มิ้วไป เนี่ย โอ้ย ปูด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 ู มิ้ว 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 เห็นปะเนี่ย ดุกเดือควา ฮะ เข้าใจ มันดุกเดือปลาคอ
ต้องเป็นปลาดุกอะ
ปลาคอ ปลาคอ แม่นบ่ ปลาดุกติ โอ้ย บ้วนขึ้นนะ ติ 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 แซ่ไปเลยติ เอา เอา อยู่หม่อง
ได้ปลาขึ้นมา
ไป ลุย เฝ้า
งุ้มรถหนู
เฝ้าไปหายายไป เดี๋ยวมันค่ำ เบิ่งมัน โอ้
ตัวร้อย เราอย่าไปงุ้มนั่นนะ ตัวร้อยเอา
เออ นั่นน่ะ มันจะดักเอา ไหนเป็นปลาคอนะตัวนี้
เอาปลามันไม่แห มันถึงแห มันลอยอยู่นั่น
ในแห
นั่นบ่ติได้ลอยอยู่นั่น
ครับ แม่น มันเอาแหหว่านลงไปอะ
โอ้ ห้าว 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 ห้าว
เอาไป
ห้าวดู
เอาไปแล้วเร็ว เนี่ย ห้าวรถยังมา เดี๋ยวค่อยหว่านไหม มีเผา เอา เผาก็ดึงหัวมันเอา
เดี๋ยวเบิ่ง
หูเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งเท้า นี่บ่ปลาขาว
ปลาขาวพอได้ปิ้ง พอปิ้งครับ 2 นิ้ว 2 นิ้ว ปลาสูตรติ เออ ปลาสูตร ปลาสูตร ปลาสูตร
นี่แน่นอนที่จะว่าบ่เนาะ
ครับ แน่นอนเนี่ย เซียนมิ้ว ผมให้ฉายาคือเซียนมิ้ว
หาอยู่หากินนี่
เอาว่าไปเป็นลูกเขยบ้านขามป้อมวะ ฮะ
โอ้ อยู่ ม.ใดน่ะ
ม.1
เอามื้อนี้ไปเวงเด้อเนี่ย
วันอาทิตย์เด้มื้อนี้ครับ นี่วันอาทิตย์ เอา นั่น ครับ โอ้ นั่น นั่น นั่น
โอ้ ปลาขาวใส่
ครับ บอกแล้ว บอกแล้ว ยังว่าอยู่หลุมนี้ หว่านวืบเดียวเนี่ย เอาแหมานำจบเลยเนี่ย
โอ้ย เข้าไปบ้านก่อน
ครับ ไป น้าหมอง
เชียงบ้านเขาเนาะ
ครับ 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 นั่น เอาอีกแล้ว เอา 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 ขาวสร้อยบ่ มิ้ว เออ ไป โอ้ย คือ นั่นล่ะมิ้ว เดี๋ยวมิ้วไว้ที่นี่ ให้ยายวันปิ้งแลงนี่ ต้มบ่มื้อแลงนี่ ปลาค่อ โอ้ ได้หีบหนึ่งแล้ว ปลาค่อต้มได้มื้อแลง ต้มสู่ตาโอด ซดน้ำโกโก้ได้มื้อแลง นั่น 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 ปลาค่อเลย ปลาค่อ ปลาค่อแท้ มิ้ว แม่นบ่ แม่น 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 ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่อีกตัวหนึ่ง แบ่งเจ้าของนาตัวหนึ่งเด้อ มิ้ว เอาแล้ว เอาแล้ว นั่น ปลาค่อแท้ๆ เห็นบ่ นั่น ฮะ ที่ล้มอยู่บ่ นั่น นั่น ว่าอยู่ ปลาค่อน้อย เออ มา มา ให้ไป ไป ปลาค่อที่มันโดดลงมาหั่นละ เออ เอา ไปงุมต่อ ฮะ ตาเสียมันตัดไม้บ่ เออ ตาเสียมันตัดไม้ เออ เอา นั่น นั่น โอ้ อยู่น้ำไหลซึมลงเว้ย เป็นตาน้ำเนาะ เป็นท่อนี่หว่า โอ้ มี ปลามันโดดขึ้นไปหม่องท่อน้ำตัวหนึ่งเด้อ ปลาขาวหรือปลาเสียม ปลาขาว ปลาขาวเด้อ มันเป็นท่อน้ำไหลลง เอาแล้ว เอา เอา เอาชัวร์ๆ ก่อนนะ เอา เฮ้ย ได้ปิ้งอีหลีมื้อแลง เอา ปลาขาวยายวันปิ้ง แหมางุมจบเลย คือบ่ มิ้วอยู่หั่นมันจะมีตอมิ้วอ่ะ มีตอไม้แล้วมันจะมีเป็นผงเป็นโกนอยู่หั่นน่ะ ปลาค่อมันจะลี้อยู่หั่น มิ้วลองเบิ่งดู เห็นบ่ เออ นั่น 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 เอายัง เอาละ ไปยัง เห็นบ่ ตออยู่ไอ้ขาซ้ายเนี่ย เนี่ย มึงนี่ มันจะมีโกน มีผงอยู่ เบิ่งดีๆ ดู จะมีผง มีโกนอยู่ เห็นบ่ ติ เนี่ย ปีนั้นมันลี้อยู่หม่องผงนี่แหละ ตอนน้ำแห้งเปียมิ้วจั่งค่อยเห็นน่ะ
น้ำแห้งแต่ยามใดน่ะ
โอ้ย แห้งตอนเช้านี่แหละ ค่อยๆ ขอด ปลามันขึ้นพุ่นมิ้ว ปลามันแล่นขึ้นไปพุ่นเทิง เขาต้องไปเฮ็ดกัดไว้เด้อ เดี๋ยวปีหน้าเด้อ ปีหน้าก็จะมาดึงเนี่ย มาดึงยามมื้อแลง ดึงยามมื้อคืนเนี่ย มาให้มันแห้ง แห้งเลย แล้วก็ไปกัดไว้เด้อ บ่ให้ปลาขึ้นที่พุ่น เข้าใจปะ เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะบอกให้ทราบวันใด วันเสาร์อาทิตย์บ่ เสาร์อาทิตย์นะ มิ้วหยุดเรียนนะครับ เอาละ เอาละ
โอ้ ลมแท้วะ
ลมปะ นี่ล่ะ ถึงว่าต้องสาแห้งยังวะ ค่อยจินั่นน่ะ เอา ฮือบ่ พี่ เอาไป งมมาอีกด้วย เออ เอาละ เอาปลาน้อย ปลาน้อย เอาแหห่างงม นั่น เอา เออ เอา เอา เนี่ย ปลาขาวเรากินแซ่บ ปิ้ง <laughs> เซียนมิ้ว พุ่น ล่อปลาไหลเป็นบ่มิ้วปลาไหล ฮะ ล่อปลาไหลเป็นบ่ ที่ เอาไหลเพิ่นมาล่อปลาไหลได้ เอาไหล ได้แล้ว เออ ได้ เพิ่นเบิ่งหมู่ฮูปลาไหลเป็น เอาเหยื่อเขียดล่อมันน่ะ